ข้าวตัวใหม่นะครับ ที่ทางพอดีฟาร์มเอามาปลูก เป็นข้าวสีชมพูนะครับเขาต่อยอดมาจากซ่องน้อยๆนะครับสิบกรัมนะครับสี่ร้อยยี่สิบบาทครับประมาณสี่สิบกว่าในนี่แหละครับในละเกือบสิบบาทนะครับ ตอนที่ซื้อมาปีที่แล้วนี่อยู่ที่กิโลสี่หมื่นแต่ว่าเขาก็ซื้อมาไอชนิดทดลองนั่นแหละอายุข้าวตัวนี้นะครับ จากที่ผมปลูกและเก็บข้อมูล เป็นข้าวที่ปลูก หลังปักดำนี่อายุเขาสามเดือนกับยี่สิบวันนะครับได้เก็บเกี่ยว นาเฮานี่สิเน้นเป็นระบบอินทรีย์เนาะครับเฮาก็สิเป็นอินทรีย์วัตถุบ่มีเคมีนะครับ เพราะว่าพื้นที่เฮาจะเป็นพื้นที่ที่คนที่เขามาดูงานตลอด แปลงไงที่เฮาปลูกได้ผลแล้ว ตอนนี้ก็เก็บไปสามครอบนะครับ ที่เฮาเฮ็ดแล้วก็มีเป็นข้าวสาร
ครับ
จำหน่ายบ้าง แต่ว่าตอนนี้ข้าวสารจะหมดแล้วแหละการตลาดของข้าวสีชมพูนี่คือนอกจากที่เป็น ข้าวที่แบบว่าปลูกเพื่อที่จะให้ดูสวยงามในในพื้นที่แล้วยังเป็นข้าวที่แบบว่า เป็นข้าวสารที่เอามาทานนะครับ ได้มีประโยชน์กับร่างกายหลายอย่างเลยนะครับ เป็นการต่อยอดไปอีกนะครับ แปรรูปเป็นพวกสบู่เป็นแชมพูยังสิก็ได้นะครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
ครับผมเสกสรรโพธิสารนะครับ เพจพอดีฟาร์มนะครับ ข้าวญี่ปุ่นอุดรธานี
ตอนนี้ปลูกยังอยู่ครับนี่ข้างหลังนี่
ตอน นี้นอกจากข้าวญี่ปุ่นนะครับก็สิมีเป็นข้าวตัวใหม่นะครับที่ทางพอดีฟาร์มเอามาปลูก
ครับ
ได้ปีนึงแล้วล่ะเอามาทดลองลองผิดลองถูกอยู่เป็นข้าวสีชมพูนะครับ
ข้าวสีชมพู
เป็น Pink Lady เป็นสีชมพูล้วนนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นสายพันธุ์ที่แบบว่าออกสีชมพูทั้งหมดนะครับ
อืม อันนี้อยู่ในขั้นตอนการ
อ่าหลังปักดำสามสัปดาห์ครับเฮาสิปล่อย
ครับ
ให้น้ำแห้งเพื่อเฮ็ดให้มันแตกก่อเขาเอิ้นว่าเปียกสลับแห้งแกล้งข้าว
ครับ
เป็นขั้นตอนที่พอดีฟาร์มเฮ็ดตลอดเนาะช่วงนอกฤดูนี้
อ๋อ
คือข้าวคันมีน้ำตลอดอากาศช่วงหน้าหนาวดินมันเย็นนะครับ
ครับ
ระบบรากมันสิออกมาหน่อย
ข้าวญี่ปุ่นกับข้าว
ครับ
สีชมพูนี่ปลูกคือกันป่ะครับ
ปลูกคือกันครับใช้ระบบเดียวกันคือ
ครับ
หนึ่งเดือนหรือว่าสามสัปดาห์ต้องต้องเฮ็ดระบบเปียกสลับแห้งเพื่อที่จะกระตุ้นรากนะครับ เนื่องจากว่าอากาศเย็น
เดี๋ยวให้พี่อธิบายคำว่าเปียกสลับแห้งให้ฟังนะ
ครับ การเฮ็ดเปียกสลับแห้งคือปกติเฮาเฮ็ดนาเนาะเฮาสิใส่น้ำตลอด
ครับ
เฮ็ดน้ำขังแปลงตลอดที่นี่เฮามาสังเกตแล้วข้าวน่ะถ้ามีน้ำตลอดช่วงอากาศเย็นหน้าหนาว ดินมันเย็นนะครับ ระบบรากเขามาสวงมาหน่อย ก็จะเฮ็ดให้กระบวนการการผลิตรากมันหน่อยเฮาก็เลยมาลองเปียกสลับแห้งคือแกล้งให้เขาเขารู้สึกว่าเขาอดน้ำนะครับ เขาสิผลิตรากเองออกมาหลายเนาะแล้วที่นี่บัดนี้เฮามาเติมน้ำรากที่เขาออกมาน่ะ เขาก็จะกินอาหารได้หลายนะครับ เขาก็สิแตกกอได้ดีกว่านะครับ
คือเป็นเทคนิคที่ทาง
ครับ
ของ
ทางเฮาน่ะลองลองผิดลองถูกมาครับก็เคยได้ยินมาบ้างแล้วว่าเปียกสลับแห้งเฮาก็เข้าไปเบิ่งนะครับ ในเพจต่างๆที่เพิ่นเคยเฮ็ดเฮาก็มามาทดลองกับของเฮาครับ
แจ้งข้าวสีชมพูเฮาเนี่ยเฮาระยะการปักดำนี่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ระยะห่างของข้าวสีชมพูนี่กับข้าวญี่ปุ่นนี่เฮ็ดส่ำกันครับเนื่องจากเป็นข้าวอยู่สั้น ระหว่างแถวนี่สามสิบเซนนะครับ
ครับ
ระหว่างแถว ระยะชิดอยู่ในแถวนี่อยู่ที่ยี่สิบเซนนะครับ
ครับ
นี่ครับระยะชิดของต้นนะครับ โดยประมาณเนาะใส่รถปักดำก็จะอยู่ประมาณนี้ ปลูกแถวเป็นแนวว่า เขาใส่รถปักดำครับเดี๋ยวนี้
ครับ ปริมาณของเงิน
ต่อต่อก่อนบ่
กล้าล่ะครับต่อหลุม ต่อกอหนึ่ง
ต่อกอนี่อยู่ที่สามต้นถึงสี่ต้นต่อกอนะครับเป็นปริมาณที่แนะนำเนื่องจากว่าการแตกกอของเขานะครับ เขาจะอยู่ประมาณนี้เพราะว่าอายุอายุเขาเขาอยู่ประมาณในแปลงนี่สามเดือนเขาสีชมพูนี่จะอายุ
ครับ
ยาวกว่าเขาญี่ปุ่นอยู่ครับประมาณยี่สิบมือถึงหนึ่งเดือน
ครับ
นะ
เป็นขายกันเลยครับพี่
เขาตัวนี้เนาะคันเป็นเพจที่เพิ่นขายเมล็ดพันธุ์ก็หลักหมื่นนะครับส่วนของเฮาก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่เขามาศึกษาเรียนรู้เนาะคันเฮ็ดนำเฮาหลายหรือว่าให้เฮาซอยเบิ่งจังซี่นะครับก็ราคาก็คุยกันได้นะครับ
อืมจังตอนที่พี่ไปซื้อเนี่ยซื้อมาจักบาทตอนนั้น
ตอนตอนซื้อมาทดลองเนาะก็คือปีที่แล้วนี่อยู่ที่กิโลสี่หมื่นแต่ว่าเฮาก็ซื้อมาไอ้ชนิดทดลองนั่นแหละซองน้อยๆก็สิบกรัมนะครับสี่ร้อยยี่สิบบาทครับรวมค่าส่ง
บาทแพงเลยมีมีจากไหนตอนนั้น
ประมาณสี่สิบกว่าในนี่แหละครับ
ครับ
<laughs> ในละเกือบสิบบาทนะครับตอนที่ซื้อมา
อ๋อครับ ตอนนั้นเอามาแบบเพาะจั่งซี้บ่ครับ
มาทดลองเพาะก่อนครับมาทดลองเพาะเบิงแล้วก็มามาเบิงว่ามันมีจุดด้อยข้อด้อยข้อดีตรงไหนนะครับก็สิเจอปัญหาเรื่องระบบราก
ครับ
เฮ็ดแรกๆนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเป็นเป็นข้าวสายพันธุ์ที่ถูกดัดแปลงมานะครับให้เป็นสีแบบนี้เนาะมันก็บ่แม่นข้าวพันธุ์ดั้งเดิมเนาะแล้วเราก็มาเรียนรู้กับการปลูกลงแปลงนะครับว่าตอบสนองกับดินแบบใดนะครับเฮาสิปรุงดินจั่งใดนะครับความ
ครับ
เข้มความหยังของดินประมาณใดนะครับก็อยู่ประมาณเป็นปีนะครับ
ครับ
ก็จะได้ผลปลูกเป็นแปลงง่ายแบบนี้ครับก็ลองผิดลองถูกมาหลายรุ่นอยู่
อันนี้คือจาก คือเพาะมาจากที่เราอั่นซื้อมาอั่นสี่ร้อยห้าสิบบาทตอนนั้นบ่ครับ
ครับ แม่นครับก็เป็นข้าวที่เฮาต่อยอดมาจากซองน้อยๆนะครับ
อ๋อครับ
สี่สิบเมล็ดตอนนั้นนะครับ
อันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นล็อตแรกแม่นบ่ครับพี่
คือแปลงใหญ่ที่เฮาปลูกได้ผลแล้วตอนนี้ก็เก็บไปสามครอบนะครับ
ครับอ๋อ
ที่เฮาเฮ็ดแล้วก็มีเป็นข้าวสาร
ครับ
จำหน่ายบ้างแต่ว่าตอนนี้ข้าวสารก็หมดแล้วล่ะ ครับ
การเติบโตเขาประมาณจักเดือนนะที่เก็บเกี่ยว
อายุข้าวตัวนี้นะครับจากที่ผมปลูกและเก็บข้อมูล เป็นข้าวที่ปลูก หลังปักดำนี่อายุเขาสามเดือนกับยี่สิบวันนะครับได้เก็บเกี่ยวกะสิร่วมกับเพาะกล้านี่อยู่ที่สี่เดือน สี่เดือนกับยี่สิบวันประมาณนี้ครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนำครับก็สิมีผลบ้างครับบ่เกินสัปดาห์นะครับ
ครับ คาดว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการตลาดแบบใดครับ
ครับ การตลาดของข้าวสีชมพูนี่คือนอกจากที่เป็น ข้าวที่แบบว่าปลูกเพื่อที่จะให้ดูสวยงามในในพื้นที่แล้วยังเป็นข้าวที่แบบว่า เป็นข้าวสารที่เอามาทานนะครับได้มีประโยชน์กับร่างกายหลายอย่างเลยนะครับเป็นการต่อยอดไปอีกนะครับ
ครับ
แปรรูปเป็นพวกสบู่เป็นแชมพูหยังสิก็ได้นะครับตัวนี้ครับ
การดูแลหรือว่าการบำรุงจั่งเช่นแบบเฮ็ดให้เขาเจริญเติบโตต้องใส่ปุ๋ยหรือว่าใส่ฮอร์โมนอิหยังบ่ครับ
ครับ คือหน้าเฮานี่สิเน้นเป็นระบบอินทรีย์เนาะครับเฮาก็สิเป็นอินทรีย์วัตถุก่อนเฮาจะปลูกข้าวนี่เฮาก็สิหว่านปอเทืองก็สิมีพวก ขี้หมูขี้ไก่เสือมารองพื้นก่อนเฮาสิไถกลบนะครับก่อนปลูกนี่คือร่องร่องพื้นก่อนนะครับหลังจากที่ปลูกได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เฮาก็สิพ่นน้ำหมักทางใบซอยนะครับน้ำหมักก็สิเป็นสูตรของเฮาเองอยู่สวนเฮาเน้นพวกน้ำหมักปูหมักหอยนะครับพวกปลานะครับปลาป่นจังซี่แล้วก็สิเฮ็ดน้ำซาวข้าวนะครับมาผสม บ่มีเคมีนะครับ เพราะว่าพื้นที่เฮาจะเป็นพื้นที่ที่คนที่เขามาดูงานตลอดนะครับ
ครับ
เราก็จะใส่พวกอินทรีย์วัตถุเน้นๆอินทรีย์วัตถุก่อนรองพื้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ
ท่านผู้ชมอยาก
ครับ
ติดต่อทางฟาร์มหรือว่าทางสวนเฮาเนี่ยติดต่อได้ช่องทางใดครับ
ครับ ติดต่อมาที่เพจพอดีฟาร์มข้าวญี่ปุ่นอุดรธานีนะครับก็จะมี Facebook ส่วนตัวกับเป็นเฟซชื่อเสกสรรโพธิสารนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ชื่อตามตัวเลยนะครับ เบอร์โทรกะติดต่อกับเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง หก สี่ แปด หก แอดไลน์มาเลยครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณเช่นกันครับสวัสดี